นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับ อ่า ขั้นตอนนะครับในการปรับตั้งไฟอ่อนไฟแก่ ของรถจักรยานยนต์ Suzuki RC หนึ่งร้อย นะครับ คือครูอธิบายอย่างนี้นะครับว่า มาตรฐานโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับของรถที่ใช้ระบบจุดระเบิดแบบ ซี ดี ไอ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ซี ดี ไอ ชนิดคอยรวมหรือคอยแยก หรือระบบจุดระเบิดแบบ ดี ซี ซี ดี ไอ ผู้ผลิตย้ำนะครับว่าโดยส่วนใหญ่ เขาจะไม่ให้เราเนี่ยนะครับไปทำการยุ่งหรือไปปรับแต่งเกี่ยวกับองศาจุดระเบิดอะไร นะครับคือเขาต้องการให้ค่าเนี่ยมันเป็นมาตรฐานมาจากโรงงาน นะครูย้ำนะว่าส่วนใหญ่ครูไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เมื่อเราซื้อรถมาแล้วนะครับตามอุปนิสัยคนไทย ถ้าไม่ได้ปรับไม่ได้ขยับไม่ได้แต่งอะไรเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเหมือนขาดขาดเกินเกินอะไรไปสักอย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่งทางซูซูกิเนี่ยเขาก็เลยทำตอบสนองตรงนั้นมาให้ นะครับเดี๋ยวให้ท่านดูตรงนี้นะครับนะ ให้ให้ดูนะครับตรงตรงตัวเรือนเครื่องยนต์เนี่ย มันจะมีม้าขีดซึ่งมันจะดูยากหน่อยนึงครูก็เลยเอาปากกาเคมีเนี่ยนะครับมาแต้มเป็นสีชมพูไว้ แล้วที่ตัวฐานขดลวดหรือฐานสเตเตอร์เนี่ยให้ท่านดูดีๆนะครับว่า มันจะมีขีด mark อยู่สามขีด ในรถที่เป็นเดิมๆมาตรฐานมาจากโรงงานเวลาเราประกอบกลับเนี่ยนะครับ เราก็จะให้นะครับ ขีด mark ขีดกลางเนี่ยนะครับ นะขีด mark ขีดกลางเนี่ย ให้มันตรงกับขีด mark ที่ตรงเรือนเครื่องตรงสีชมพู ที่ครูแต้มปากกาเคมี คือถ้าอยู่ตรงหน้างานตรงเนี้ย mark ขีดกลางกับ mark เรือนเครื่องสีชมพูมันตรงกันนะ แต่เวลาถ่ายคลิปเนี่ยด้วยมุมกล้องของโทรศัพท์เนี่ย ท่านอาจจะมองเห็นว่ามันเอียงๆหรือมันเหลื่อมๆไปบ้าง นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นเดิมๆมาตรฐานมาจากโรงงาน ย้ำนะครับ ให้ mark ขีดกลาง ตรงกับ mark เรือนเครื่องที่ครูแต้มสีชมพูไว้ เมื่อมันตรงเสร็จปั๊บเราก็จัดการใส่น็อตยึดจำนวนสามตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สองแล้วก็น็อตตัวนี้นะครับพอดีว่าครูยังไม่ได้ใส่ไว้ให้เพราะน็อตมันจะบังขีด mark นะเราก็ใส่น็อตยึดแล้วก็จัดการใช้ไขควงตอกเนี่ยนะครับตอกให้แน่น มันก็จะได้องศาไฟจุดระเบิดเนี่ยตามมาตรฐานจากโรงงาน แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปรับแต่งองศาไฟจุดระเบิด ให้มันเป็นไฟอ่อนหรือมันเป็นไฟแก่นะครับมันก็จะมีคำพูดอยู่สองประโยคที่ได้ยินกันมาอย่างยาวนานนะครับ แก่ย้อน อ่อนตาม หรือตามอ่อนย้อนแก่ นะซึ่งในเครื่องยนต์ตัวเนี้ย ถ้าเวลาเราเอาล้อแม่เหล็กมาใส่เนี่ยนะครับล้อแม่เหล็กมันจะหมุนไปทางซ้าย พูดง่ายๆคือหมุนทวนเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเป็นไฟแก่ นะซึ่งแก่กี่องศาเนี่ยคุณก็จะต้องมี timing light มาเช็ค แต่ครูสอนแค่หลักการง่ายๆว่า ในรถคันนี้ถ้าคุณอยากได้ไฟแก่ให้คุณขยับฐานขดลวดหรือฐานสเตเตอร์เนี่ย นี่นะ ย้อนทิศทางการหมุนของล้อแม่เหล็ก นะครับก็คือแก่ย้อนย้อนในที่นี้คือเราย้อนตัวฐานขดลวด ก็เท่ากับว่านะครับมันจะมีการจุดระเบิดล่วงหน้ามากขึ้น นะจากที่ mark มันตรงอย่างนี้นะ ที่ mark สามขีดเนี่ย mark กลางมันตรงกับ mark สีชมพูนี่คือ standard ถ้าอยากจะได้ไฟแก่ นะเดี๋ยวครูขยับกล้องให้เราเห็นนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ไฟแก่ให้เราคลายน็อตยึดสามตัว แล้วขยับฐานขดลวดนี่นะทวนเข็มนาฬิกา เนี่ยนะครับจะเป็นไฟแก่ แต่ถ้าเกิดว่าจากตำแหน่ง standard มาตรฐาน ที่ mark ขีดกลางเนี่ยนะครับอยู่ตรงกับ mark ที่แข้งเครื่องหรือเรือนเครื่อง เราอยากได้เป็นไฟอ่อน ให้เราขยับตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นดังที่เราได้ยินกันมาอย่างนานนะครับนมนานว่านะครับ ตามตามทิศทางการหมุนของของล้อแม่เหล็กนี่คือตามก็คืออ่อน แต่ถ้าเกิดว่าย้อนทิศทางการหมุนของล้อแม่เหล็ก ย้อนคือทางนี้นะก็จะเป็นไฟแก่ นะฮะเท่าที่ครูเห็นนะครับไอ้ที่สามารถให้เรามาปรับขยับฐานขดลวดหรือฐานสเตเตอร์ได้เนี่ย จากเท่าที่ครูซ่อมรถมานะครับครูก็จะเห็นมีอยู่ในรถซูซูกิ แล้วก็ท่านฟังให้ดีนะครับมันมีเป็นบางรุ่นนะครับมันไม่ได้มีทุกรุ่น นะฮะเพราะหลายๆคนคิดว่า รถของตัวเองก็จะมีแบบนี้ด้วยไม่ใช่นะครับ เพราะนั้นเวลาครูทำคลิปครูก็จะบอกว่าเป็นบางรุ่น นะครับก็หวังว่าคลิปสั้นๆที่ไม่ถึงสิบนาทีนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถซูซูกิ นะแล้วที่ตัวฐานขดลวดเนี่ยหรือฐานสเตเตอร์เนี่ยนะครับ ตรงรูยึดฐานขดลวดเนี่ย เขาไม่ได้เจาะรูมาเป็นรูกลมๆแล้วยึดทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนรูสไลด์มาให้อย่างเนี้ย นะท่านอยากได้ไฟอ่อนไฟแก่ท่านก็มาปรับองศาเล่นเอาได้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะสำหรับคันนี้นะครับครูก็ ตั้งไปตามมาตรฐานเดิมจากโรงงานให้เขา นะก็คงได้ความรู้ไปพอประมาณนะครับ นะลองไป ปรับขยับเล่นดูถ้าไม่กลัวถอดแล้วขดลวดเสีย หรือว่าน็อตหรือเกลียวปลายเพลาเข้าเหวี่ยงบานพังนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะครับการที่จะทำให้มันเป็นไฟแก่นะครับ นะส่วนใหญ่เราจะเน้นทำให้เป็นไฟแก่มันก็ทำได้หลายวิธีนะครับ คือจากที่มันเป็นรูยึดฐานสเตเตอร์กลมๆอย่างเงี้ยเราก็มาสไลด์รูให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะครับบางท่านก็อาจจะไปเจียริมก็ได้นะครับเจียริมจานไฟครึ่งหนึ่งหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ บางท่านในกรณีที่มันมีตัว pulser อาจจะไปขยับ pulser หรือไปเชื่อมแต้มแถบ pulser ตัดแถบ pulser อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ นะ ท่านชอบวิธีไหนท่านก็ไปเลือกเอานะครับ แต่สำหรับครูครูก็ย้ำไปหลายคลิปนะครับว่า ครูอยู่สายซ่อมรถนะครับครูไม่ได้อยู่สาย modify นั้นคือรู้นะฮะแต่ไม่ได้ทำนะครับนะแค่รู้นะฮะในเบื้องต้น ไม่ใช่เซียนแต่งรถ นั้นสำหรับ Suzuki RC ร้อยคันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะตอนนี้ก็ประกอบเสื้อนะเดี๋ยวรอฝา แล้วก็ครูไม่ลืมนะครับเดี๋ยวประกอบปั๊ม ทู ที ติดเครื่อง ก็จะมาสอนไล่ลมแล้วตั้งปั๊ม ทู ที Suzuki ส่วนคลัตช์ พี อี ซี เอส สองชุดก็ยังไม่ลืมนะครับนะยังมีอีกหลายคลิปเกี่ยวกับรถซูซูกิ เกี่ยวกับรถ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอามาทำให้ท่านรับชมนะครับ อ่าวันนั้นครูแล้วก็พี่ปุ้ยที่ยืนจับรถให้อยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ อย่าลืมนะครับแก่ย้อนอ่อนตามหรือตามอ่อนย้อนแก่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ